ชาวต่างชาติบอกเรื่องนี้มันน่าทึ่งมากเลย วัฒนธรรมไทยเนี่ยสอนให้โลกนั้นรักความสงบ เพราะคนไทยนั้นไม่บีบแตรแม้แต่ปิ๊บเดียว ท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของชาวตะวันตกรายหนึ่งนะครับ โดยเขาเนี่ยได้โพสต์เป็นคลิปสั้นๆ ลงโลกออนไลน์นะครับ โดยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะรักความสงบมากๆ คนไทยก็มีความสุภาพ เนื่องจากปัจจัยทางวัฒนธรรม และสังคมต่างๆ ที่ฝังรากลึกมาจากในอดีต อย่างแรกเลย พวกเขามักไม่ค่อยบีบแตรใส่กัน นอกจากจะไม่บีบแตรใส่กันแล้วเนี่ย พวกเขายังพูดคำว่าไม่เป็นไร หรือ it's okay ด้วย ฉันเลยมองว่าเรื่องราวนี้เนี่ยนะ เป็นอะไรที่ดีมาก ทำให้หลายคนไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไป รวมถึงสามารถปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ชาวต่างชาติรายนี้บอกนะครับว่า สิ่งนี้สะท้อนถึงความคิดในการหลีกเลี่ยง ความขัดแย้ง และปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ พวกเขามีความสามัคคี และหลีกเลี่ยงพฤติกรรมก้าวร้าว ฉันเชื่อว่าคนไทยหลายคนเนี่ยนะ พวกเขานั้นให้ความสำคัญกับการอดทนอดกลั้น ดังนั้นเมื่อฉันไปขอความช่วยเหลืออะไรมากเกินไปเนี่ย ฉันจึงรู้สึกว่าบางครั้ง ฉันไปรบกวนพวกเขามากไปหรือเปล่านะ แต่ถ้าฉันวิเคราะห์เรื่องราวนี้ล่ะก็ ฉันบอกเลยว่าสังคมไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องราวความสุภาพ ความเคารพ โดยเฉพาะการเคารพซึ่งกันและกัน การไม่ไปหยาบคายใส่คนอื่น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่บนเหตุผล พวกเขาให้ความเคารพซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากในระหว่างการขับขี่ ดูสิ ในขณะที่รถพลุกพล่าน การจราจรติดขัด พวกเขาแทบจะไม่บีบแตรใส่กันเลย พวกเขาใจเย็นและเข้าใจว่านี่เป็นชีวิตส่วนหนึ่งในเมืองหลวง แล้วก็หลีกเลี่ยงการบีบแตร และอาจจะมีบีบแตรบ้างเมื่อจำเป็น หรืออาจจะมีการบีบแตรบ้าง เพื่อต้องการบ่งบอกอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฉุกเฉิน หรือกำลังมีบางสิ่งบางอย่างเข้าใกล้ หรือว่าใกล้เข้ามา พวกเขาก็มักจะบีบแตรเตือนกันสม่ำเสมอ บางครั้งเนี่ยนะ การบีบแตรสามารถใช้แทนคำว่าขอบคุณได้ด้วย แต่ว่าการบีบแตรเพื่อที่จะแสดงความขอบคุณนั้นก็ต้องดูว่ามันมากน้อยเพียงใด แต่ถ้าคุณบีบแตรมากแล้วก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิดก็เป็นได้ ฉันเป็นชาวต่างชาติและอยากบอกชาวต่างชาติท่านอื่นว่า หากพวกคุณอยากมาเมืองไทยแล้วก็โปรดอย่าบีบแตรหรือบีบแตรได้เมื่อยามจำเป็นเท่านั้น และคุณต้องเข้าใจว่าคนไทยนั้นพวกเขามีความอดทนอดกลั้นสม่ำเสมอ แม้ว่าผู้คนจะพลุกพล่านหรือว่ารถจะติดก็ตาม ที่สำคัญหากคุณมาเมืองไทยแล้วก็อย่าลืมสังเกตผู้คนรอบข้างนะ ว่าพวกเขาทำตัวอย่างไร วางตัวอย่างไร บรรทัดฐานทาง culture เป็นอย่างไร ซึ่งฉันมองว่าแค่เรื่องบีบแตรเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติของคนไทยได้เป็นอย่างดี ว่าพวกเขานั้นให้ความสำคัญและความเคารพ ความอดทนต่อกันและกันมากน้อยเพียงใด และจากเรื่องราวนี้เองก็ต้องบอกนะครับว่ามีคนหลายคนได้เข้าไปแสดงความคิดความเห็นไว้มากมายเลย เดี๋ยวเรานะครับลองไปดูกันว่าพวกเขาได้ไปแสดงความคิดความเห็นอะไรกันเอาไว้บ้าง ท่านแรกบอกนะครับว่าบีบแตรเท่ากับเปิดเวทีมวยนะยูท่านต่อมาบอกนะครับว่าเกิดมายังไม่เคยบีบแตรเลย ไม่รู้ว่าพังไปหรือยังเนี่ยท่านต่อมาบอกนะครับว่าบีบแตรเท่ากับมวยไทยนะ you know ท่านต่อมาบอกนะครับว่าคนไทยก็รู้กันเป็นอย่างดีนั่นแหละว่าบีบแตรไป รถมันก็ติดอยู่ดี สุดท้ายแล้วบีบไม่บีบก็มีค่าเท่าเดิม ไม่บีบดีกว่า ท่านต่อมาบอกนะครับว่า คนไทยจะบีบแตรก็ต่อเมื่อพวกเขาขับรถผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าศาลเจ้าอะไรอย่างนี้ ท่านต่อมาบอกนะครับว่า ฉันดีใจจังเลยที่คุณนั้นพยายามเข้าใจความเป็นไทยได้มากขนาดนี้ ท่านต่อมาบอกนะครับว่า คุณรู้ไหม คนไทยเนี่ยเข้าใจว่าการบีบแตรก็ไม่ได้ช่วยทำให้รถนั้นเร็วขึ้น สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่เดิมอยู่ดี อดทนต่อไป ท่านต่อมาบอกนะครับว่า เอาจริงๆนะ ไม่ได้บีบแตรมานานแล้ว แต่คุณรู้หรือไม่ว่า พอบางครั้งฉันต้องบีบแตร ปรากฏว่าแตรใช้ไม่ได้ แตรพัง ท่านต่อมาบอกนะครับว่า ในบางครั้งเนี่ยฉันเข้าใจว่าเสียงแตรอาจจะมีความหมายแฝงบางอย่างติดมาด้วยจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดๆ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีหลายคนนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดความเห็น ไว้หลากหลายแนวเลยทีเดียว บางคนก็บอกนะครับว่าโอ้โหขับรถมาไม่เคยบีบแตรเลย จนไม่รู้ตอนนี้เนี่ยแตรพังไปหรือยัง บางคนก็บอกว่าไม่ได้บีบแตรมานานแตรพังไปแล้วก็มี บางคนก็บอกนะครับว่า การบีบแตรจะบีบให้นานขนาดไหนก็แล้วแต่สุดท้ายรถก็ติดเหมือนเดิม ไม่ได้ทำให้รถนั้นเคลื่อนตัวเร็วขึ้นยังไงเลย ดังนั้นแค่นั่งอดทน ปล่อยวาง และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเต็มไปด้วยดี หรือบางคนก็บอกนะครับว่า พวกเขาบางคนก็รู้ดีแหละว่าการบีบแตรนั้นอาจจะตามมาด้วยเรื่องของไทย boxing น่ะ คุณผู้ชมนะครับเคยบีบแตรกันบ้างหรือเปล่า แล้วบีบแตรแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง ส่วนใหญ่แล้วบีบแตรกันตอนไหนกันบ้างนะครับ บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะ เอาเป็นว่าหากชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ